สิบดิสิสิบดิสิเออ <c oughs> กง่งส <c oughs> ิบไปเออนะบอเออไปไปสิบไปสิบไปอยู่ไรสิบดิสิิบดิแิเนี่ยบนทางไปตามทางตีนแต <c oughs> ่ชีบเด็ดดิสิใส่ผ้าพี่คอยพี่คอยเอา ดเีดี๋ยวป้านองนั้นนั่นแม่จาต้องแหลนน้ำนองแม่ขันป้าก็จะต้องแหลนน้ำเวลาสีเดียวเขแล้วมันสีดมจตาก็ตีนลงก่อนเวลาสีดเบรกชชัชัชัไปไคุฮะ ครึ่งดีๆครึ่งเท้าฮะแน้เบแนบบทางแนเบบงทางพุ่นไปตามทางมีมือดิขี่มาเลยไปขี่มาไวเลยไปเลยค่อยๆค่อยๆค่อยๆใช้ฟ้าค่อยๆค่อยๆโอ้ยขี่ไปเลยค่อยๆค่อยๆสีลมแล้วตีนลงก่อนเด้อ ค่อยๆเคย่อยเออก้าบาสิบบขึ้นมาไรเลยลงลงลงไอ้เหมือนนั่ดิเหมอนบอลีเอาเอาไปค่อยเค่อยเคค่อยไปค่อยไปค่อยเคยค่อยอ๋อเคยค่อย ขี่ิพท์จร้าขี่ทิพย์พิกแรนไดสิได้เป็นนัดชวนหมู่คุ้มอยู่พาะขี่อยู่ทิบได้พาะขี่อทิบแน่อยู่ให้เจ้าได้ครึ่งนายครึ่งบ่ให้ครึ่งได้คุณเทวีเป็นยังอันตรายอันตรายโอ้ยไปๆจุกออกไปนอกคนเหตุตัวตนหนึ่งเหตุตัวตนหนึ่งอาเรียบร้อยนำเออโอเคบ้ดนี้ใช้แรงป้ากัน สบายดีกันเด้อสบายดีน้นองๆบุตรีกับส <ปะ S 1> ายฟ้าอืมตาทิบชิบบุตรีจับกล้องหายไปไหนครัะเด้อยวนะนี่ม่ต้องกรอกเงี้ยมันเด้อเดยโอเคบอกเ่าจะเอาลงใช่ปิน้นม่ต้องปินป้นตัดต้นสีตัดสีก็โอเคจับตังค์โอเคนี่จับทักทายสบายดีเด้อส,สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันช่วงใกล้สิมืดสิค่ำเลยพี่น้องเนาะอากาศกันหนาวหนาวเย็นๆพี่น้องเอ้ยทอาเสื้ผ้าพันก,กันอากาศน้ำแลวสส้วพอน้องมบัสไซเออพันคุ้มนอสส้องมบัสไซยังให้ผ้าขี่รถพันหัวเนาะบริขีลายมือเลยจำมือเลยทำมาปะพีค่คจำมือเลยบริขีรถถีบอ่ะว้าวไปเลยเลย 2 3อ้มือกินนว่าซอนซมือนที่สี่ห้าหกมืองานนี้ขึ้นเลยนะเด็กกระมเลยขึ้นดังทะลมนะอากลงกที่กัทีเหมือนเลนเพ่นเอาไ้ขี่ซ้อซ้มือะรู้น่ะต่ซื้อมากขี่ก็ยังโมเป็นพี่น้องไอ้เนาะอ่าเอซก็ว่าซ้อนน่องผเน่หวาซ้อนน้องสายฝากขี่ทีบให้เป็นเน่วาเนาะอ่าเอาไปใส่กันซ้อนก็มเป็นจที่ซ้อนอะไรพี่น้องเราซ้อนขี่หลขี่ล่างนี่แต่สีล่องเบิ้งพี่น้อง้อ้เนาะ จับให้น้องผุดขีให้เพิ่นปั่นนั่นนี่ฮะแหละเนาะอ่าลองเบิ่งพี่น้องไปขึ้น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 เออไอศชีจับให้เป็นมิเดอร์เนี้บไม่ได้ขืนน้ำมพอใช้ช่วงคือเปียกแท้นี่เชื้อเชื้อเชื้บาเปียกโดยหั่นเบาคือเปียกแท้เสื่อเบาแห้งเบาคือไวแห้งมันตกเสื้อเปียกเลยเลยมันถูกเปียกไปไปย่างร้อน้องสาระบุญทวี นี่นยย่างไ,<ด>ไปได้วกันเลยไป,ไปบอกบอกไอ้บุคุณไอ้ที่จับไอเออเจ้าขี่ไปนั่นนี่แหละค่อยๆค่อยๆเออขี่ไปเออเอาขี่ไปขี่ไปรถเออทีออ่ขออ้อขี่ไปอืมอืมนึ่งนึ่งนึ่งไอเปิดไม่เลยบอกว่าโอเคเสร็แล้วไป,ไปไปต่อไป สีเป็เ едь, นเงาแห้งบนดเลมันขันเอาซ้อนกันแต่มันสัญญกขันเาซ้อนกันมันสีอ่าไอ้มันสันักเด็กค้งขึ้นโค้งขึ้นเเดเดลแล้วแล้วใกแล้วใก่แล้วเอาอีกจะหอหนึงช่องหอแหลสิปะเซซาดิไอเยแรลนน้นเป็นเซซาเซซาแงม่งทางขโรตหนแนมบม่งทางแนม่งทางคงเลยเหรอ แอมเอมทางฝุ่นเอ๋อเดียวมันนั้นมันตา 6, หกเดียว <What? S 1> ผมจะครึ่งน้ำเองเนียครึ่งพร้อมครึ่งพร้อมขีพร้อมครึ่งเป็นไฮเดีดยเ่ยวไปทางเลนก็ไปทางนั้นครึ่งนำ้ำจะต้องเห็นโตแข็งแข็งนี่เอาโค้กโค้กฉี <c ười> ไอห,หมืนเดิเ่นตามคนดิเฮดดีดีาขี่ขึ้น้นมาอบอกแล้วเฮ้ยเฮดดดีเฮดดีดีชายากเป็นเดดีดีเอาอีกจะหอบได้สิปะให้จะขี่าเลยเด้อเด้อคุ้ีดีเด้อคุีดีไอไไคุ้ดีดีเฮดดีดีจะปะมือเอาบออเจ็บได เจ้าคุณเท่าไงโบเจ็บได้โบช้อนสะเจ้าโอยากเป็นบอไม่เหนื่อยนะเหนื่อยได้ผู้ช้อนนี่ผู้ครึ่งในแห่งเหนื่อยเจ้านั่งนั่งอยู่ไอ้สื่อทีบอยู่ปขี่บุรีทิพย์เลยได้เขาเลยทีพดีดีขี่ดีดีใครอยากเป็นอยากเป็นคือบบอยากเป็นเนาะโบอยากเป็นหล่ะกับโบขี่สะบบดั่งที่สุดเลยเออขี่ดีดีว้เอ้าขี่ดีดีมั้ เพราะไามาช้อนนี่หัเห็ดน้อยหัเป็นจักเสือได้เห็นจ้าหัวเห็ดดีๆเดี๋ยวเห็ดนี่ก็ตีนหย่บนี่มึงหนึ่งเออแล้วถีบไปแล้วกระโดดขึ้นเลยลองมึงดูดหัวไรเอ้าคือหมวแค่เอาไม่บริเรนักคือเจ้าครึ่งอะไรเลยลองมึงดูเอคอครึ่งอะไรเออไปถีบไปแล้วสิครึง่งนำ้ำถีบไปเออทิบทิบ สีมันแห้งเลยก็เบิ่งทางผุนตาแนเบิ่งทางตีนาทีบ,บ,บไปห่ดชุดพอดหอดวดเลยครับมาขี่ซ่ซาขี่ซ่ซครับครับมาเรียวมันเสียดเดียวนี่โอ้ยมึไนี่ดคือคือ ขึงดีๆเห็นดีๆขี่ตามทางขี่ไปขี่ไปค่อยๆเ่ยขี่ไปดอกขี่ไปขี่ไปขี่ไปดีขี่ไปดเก่งขี่ไปเออไปบ่ฮไปไป ีไปไปขีดไปีดไปิีดไนแนวทางไปตามทางีดี้ดิดขีนึเยี่ยมเีค่อยค่อยยเงนี้เเด้อขีบได้ไหมขีบเ้อขีบแนวบงทางไปไปีด ดิดแมวเยบแมวไีดดไปไปกัสิเป็นแล้วกัสิเป็นล้วีไปตลอดแนมบนทางคุณเ้อย่าอหด็ด็ดิ เล่เล่นกับอแคนซ้อนก็เมื่อยได้กันคนบนคนขี่พะต่างใจเอาข้นเออขึ้นอีอ่าเราเอ่ะเปลี่ยนกันไปึนแหนมเึงอย่นั่นพุ่นตาฮะตีนแตะทีเห็ดดีๆีใส่ผ้าค่อยๆค่อยๆเอา อไม่ได้ยุทเโอ้ยหไม่ได้บยุดเลี้ยวป้านอกนั่นนั่นแม่เจ้าต้องแหล่น้ำนอกแม่ขัดป้าก็จะต้องแหล่น้ำเลี้ยวมันทางมเลี้ยวบาคนนั่นเลี้ยวเห็นแบบนั้นเดเจ็บย่นไดกูเลี้ยวมึงมึนทางจีบีดีทีบดีเด็นหน้าอยู่บอกเด้กต้องขี่วบไปต้องขี่ว้พี่อยู่ทางเลี้ยวเขาไปยังฝ่า โอ้อยเจ๋งเียร์คล้อยเค่ียรคลอยๆิึงท่าเนี้ยถิ่มมาถิ่มมา,าแนมเบองท์ทางหน้าแนมเบองท์ทางหน้าอย่าแนมเบอร์ตีนหยิบรถฮะเราต้องแนมตีนฮะ <c oughs> แนมเบอร์ทางแนมเบอร์ทาง เวลาสีเียวคขาเนีมันสี่โดมนะจะก็ตีนลงก้อนเวลาสี่มเบรกเครื่องดีๆเครื่องเขาฮะ แนบบงทางแน่บบงทางฝุ่นไปตามทางวัวมีมัวเลยมิช่างอู้อู้เลยมุ่นอยู่โอ้ยผูซ้อนกับศิตาหย่อนแน่ขนแบบนี้เนาะแหวนตาฝุ่นเออทําไงกันท๊างสิบอกนี่คันแนบเวลาโค้งคันแนบมันสีร่มแล้วเจ้าค่อยๆเจ้าเบรกเจ้าเบรกแล้วเจ้าตีนลงก่อนเข้าใจบ่เออไม่ต้องชนหน้าต้นหาไปได้จังลิน เอาตันนี้นี่เห็นเป็นก่อนนี่ไปไปๆนุ่มโไปบนทางนี้ขึ้นทางตามบึงตานี่แนบิึงทางไอ้บอกนีนาทีไปรถนี่ป้ปาฮึบนีเออสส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 นสสสสสสสปสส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 นสวสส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 ี เออท <Wing. S 1> <blues. S 2> ี่ไปที่ไปเออที่ไปรถเก่งโูดแหมใส่โง่โง่โง่ไม่สิตั้มหัวเลยโง่ี้เออปันไปรถปันไปรถแน่เบืงทางผุนเ้อเออแล่นน้ำลงไงมเก่งเก่งอย่าแล่นมาั้าหลังเก่งเออโอ้ยง่น้ำ โอ้ยเรียวเขาเรียวบัดเดียวแบบนั speaking speaking ้นเนาะเบ้เด้เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วค่อยๆค่อยๆจะเห็ดไว้จะให้ลมเจ็บโอ้ยเออเออเฮ้จะสั่นลุงคลองไหนโง่ไปก่อนเออค่อยี่ซะซะใช้ผ้าที่ซะซะหมู่ผู้เรนน้ำฝนกรเมื่อะเช็เช็ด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 เหนื่อยแล้เด้คนเผ่าพังความนี่ ปาอันปล,า,ปล,า,ปลาขี่ฟูเดียวเขาดิขันชีดมเนาะตีนมลมขี่ซาซาขี่ซาซา,า,ซาไม่ได้กูเลยโอ้ยอบ่าวต้องบ่าวต้องสนใจบ่าวบ่าตัวนี้ให้เป็นนี่ขัรถมาแล้วพังไอ้บอกฮะขี่ซาซาไอ้บอกฮะบัตบจะล่มจะาจังหวะจ็บบัตจะล่มจะาจังหวะจ็๊บจะต้องขี่ซาซาเข้าใจบ่ ไ่ได้อยู่บ่ายอเปล่าไม่โง่เดียวลบได้ทางแน่ไอช้อนน่ะเพราะนั่นมันจะหัอนเนาะช้อนละขึ้นแบบนี้โงบ่งโงูคือเดียวอ๋ออย่าเขยียวอันนั้นเรื่องเ่น่งนี้อืมมาพี่ตะกี้เห็นที่หย่างหินอนอ้ขึ้ขึ้นขึ้นออกก้อนปนึงไยหัวนกลคน ทีทีทีเห็นเป็นเลยอ่ารีมาเลยวรูหมื่นีเปไไเยียบเยียบดินกูเยียบดินกูนเออไปบนี้สุไปเออที่ไปเอาตามลักั้วฟเดี๋ยว้าไปเองไปเองคย่อยเคยค่อยคยค่อยเออฮ่าฮ่าฮ่่าังปเดี่ยวบาทเดียวนนั่นเลยเจ้ากระเช้า้า่ เวลาเวลาเลี้ยวค่ะจะเบรกพร้อมอันนี้ทั้งเลี้ยวทั้งเบรกแล้วมันล่มเบรกเบรกมาเดียวนี่มาลีมาเลีจิ๊บหีเธอหีพี่นาะเฮ้ยให็นู้ค่ะเบิกเงาขี่เบรกเบรกแม่ๆหัวอีกหองหนึ่งขี้มือเฮือนเลยไวขี้มือเฮือนเลยไม่หุ่นโง่เลยขี้มือเลยรถไปไปไปพร้อมมาลีมาอืงงก่อนงงงงกอนอีห้องนึงอีห้องหนึ่งบ่เอาขิงงงงงซ่นกับบี่เลย ค่อยๆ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 อ่าอ่าอออ่อกรมากรมาขี่มาเลยเปนขี่มาไววเลยไววเลยค่อยๆค่อยๆค่อยๆใช้ฝ้าค่อยๆค่อยๆโอ้ยจี่ไปเลยค่อยๆค่อยๆ สีร่มแล้วตีนล,ลงก่อนเด้อค่อยๆเค่อยๆเออก้าวไปสิบขึ้นมาไรเลยลงลงลงไอ้ยเหมือนน้ำดีเอ้าเอ้าข้อสิเป็นอยู่บ่ลงด้วยลงได้พอแล้วพอแล้วแล้วมึหักซาได้หลดมีถิ่มถิ่มจุ่มจุ่มจุ่มเพยไว้เลย คอยด้อเบรกด้อค่อยเด้อยเอาตีนลงเงี่ยดีทางความแน่บอกค่อยๆชัตว์จ้วดไปพี่ฝ่าเขยังไงน่าๆๆๆๆนๆๆเอาตีนลงก้อนเนี่าลงมดกระตูอันดโนด้วยใจฝ่าไปเมื่อยสิคนซ้อนเดี่ยวเบื่อย่าคืนนันมันลง ลงก่อนอม,มุย้ยมุ้ขึ้นให้ได้เฉยๆไปนะบ่เออลงมึงขึ้นดูขึ้นเมื่อกี้นี่บ,บ่ได้แบบนั้นบ่ได้แต่ยังบวกเก่งขึ้นดิขึ้นบ่พุ่นเออขาชอบขึ้นหีบข้างหน้าหันไปฟาดดุถึงแล้วลุกแล้ลุก,ลก,ลก,ลกไปอีกห้องหนึ่งไว้ไปอีกห้องหนึ่งไว้โอ้เอฟซีผ<อ>ู้ป้อเออเอากล้องบ่โอ้เอฟซีสายฟ้าเห่อ ้อคออ้ออ้ <S <S ่อยค่อยค่อยต้นคุ <t <t ้มนะเช็ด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 นกระเป๋าดีจะแทะกลับมากลับมากลับมาเลย เป็นอยู่บ้เนาะกลับมากลับมาอ้าเนี่ยบุกทางเนี่ยบุกทางโอ้ยโอ้ยขี่โดดพอแรมทางจากสับพอวาเลยิ ตั้ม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 บอลีตั้มบอลลีไปคอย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 อ๋อคอยคอยคอยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้เห็นบ่เห็นโอ้เอ็ดเจ็บได้ใช่ปาเอ้ยไม่โอ้เอ็ดเดี่ยวหันผู้ขี้หันหึงผู้เลี้ยวเอ็ดเป็นแมลงมือจะขี่อะไรไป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 พอแล้วไปพอแล้วขี่ไปไหวขี่ไปไหว ร่มชนะมึงจับนี่พ่อเฮงเลยเกือบแล้วกินอีเนาะบอกคอยคอยผูกบอกค่อยคอยมันแห้งชิ่งยังไงเนาะง่ายน้ำสายฟ้าเฮ้ยไอ้บอกว่าค่อยค่อยคอยมันแห้งชิ่งจวดจวดที่ง่ายว่าผูชสอนเหื่อยอยู่ปวดหัวอยู่เนาะคุณพี่คุณ้่อผมพังพี่ขึ้นพี่ปวดหัวเลยแบบไฟสายฟ้าเอ้ย มือไมู่ขึ้นทั้งพี่แต่มันตามพี่ขึ้นพี่อะไรวะมือมันจะเออเออเป็นแหรอเอ๊อมูอเนี่ยอยู่ไม่จบก่อนคือพอแล้วพอแล้วอ่างนี่ความเวลาไอ้เฝ้าหานดีทอดบ่พังกันเลยเฝ้านแมนชนท่านี้ชนท่านี้ก็เมื่อยเนาะสบายดีโดยโดยสบายดีมามาผู้เดียวบ่แมนอากาศเย็นๆอ่า แค่เพีางะบอบอลิฟไม่มากบอลิฟชื่อเส้นอะไรน่ทาเห็ดเรียกยี่บอสเนี่ยพอทาโอ้ยยงบรเเิเนี่มือแล้นะบริหบอน่เอกด้วยด้เียบได้เลยได้เขาเบาสียงเขาไปเียบได้ได้มาเลยนี่บอฮ้ยองพูดอาลอพูดดพูดพูดเออเอ่อเจ้าอยูเลยอ่าเขาเรียวเจ้าอุ้ยเนี่ย เอานแล้วไเขา่ไเขาเลยเนเาขาวไหว้ห้มันปิวเด้ปิววัดโอ้าแล้วนี่นอนมือแดงหมอหมอนาวแล้วบบดนี้เนาะขักรานใหญ่ลงเลยมุตุ้มพดผ้าบบดนี้อ่าอ่าอ่าอีกีไปไปหาบลีไปไปหาบลีราละไปไปได้แล้วไปรถจัง คือว่าจะมานมันสบู่เมือนสาวดิโมเมนมายันคางานอยู่น้ำน้บได้อยู่น้บตาแผนเอไปไปน้ำหลดบอมแนเพราะว่ามันแรกเข้ามากเลยจิ้วบอกว่าขันมืดเขามาไหวอยู่พุเลยนี่คือใช่ไหมคุณงานเขาบนี่เาใช้รถมาเอามาเพือนอ่า่เิ้บอกเขากลัวหันเลไปก็ได้เพราะว่ามันมันเทา ไปเาไปไปน้เขารถเจ้าเปดูที่อืมเลยนั่นแหะชาษาคนเล่าเข้าเลยเจ้าผมมีทิ้งทำน,น,นะบอกเลยบอกข้าเข้าเฮาคือว่าเจ้าอันอขึ้นมาเสร็จกับสาบุญว่ะปาสิเวะหายุงงา่งเจ้านีตอนขึ้นมากซิเวทมงเอาขึ้นมากครับปาสิเวทแวะหาเจ้าวัดเมื่อกี้ออกมาเลยเด้อเชิดมุ่งออกมาแต่ปุ๊มาไปน้ำรถแล้วว่าจะกันเข้าไปเบิ่งเฮือนเบางชานเจ้าหาแวะเทศไทยซีเบิ่ง แต่กับใบโอกาสหนะใะะเนาะเออโดยโอเคโอเคไปก็มีแต่กลัวอรอยู่โดยโดยโดยเพิ่นอยู่มเพ่มเดิ่ยเพียมเพิเดิ่มเพิ่มเเพ่มเพิ่นเพต่เพิ่มเพิ่มเพน่มเพิ่เพิ่มเเพิ่นเิ่มเพิ่มเพิ่มเ่มเพิดพิ่มเพินมเพิ่มเอเพิ่มเพต่เมเพิ่เ่มเพิ่เพ่มเพ้างเเมม่เติดตามเบิ่ตอนต่อไปเาเทางเฮือนาของเเเเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สอนน้องสายภาบมือถือทีบ,ทบทพี่น้องกัดซีอ่ามีคำบ่หมวนบ่อยังก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำในลายด้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะมซสอนน้องเพิ่นปวดหัวด่วจะได้พี่น้องเนาะสอนขี่ก็ได้บัวเพิ่นบ่อยากพังคว่ำบันไดพี่น้องเนาะแกร่งดือ้อฮะแหละพี่นอ้อ้ยอ้าไมีแต่ว่าใส่กันิวยงามสอนน้องเพิ่นให้เป็นฮะแหละขี่ก็เนาะวั่ดีมีแห้งด้วย่ันเด้อขอบุญขอบุณทุกคนที่เข้ามาหาักชมพี่น้องใส่จนจบเนาะที่ทำประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำในลาย อันเวอร์อดร่สุูพล่น้องเองเนาะโดอรดอรอัสบายดีสบายดี